งานเลี้ยงช้างที่มีโต๊ะบุฟเฟ่ที่ใหญ่และยาวที่สุดในโลกเลยครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูงานเลี้ยงช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในงานช้างประจำปีนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ ของจังหวัดนะครับได้มีการจัด เพื่อที่จะเลี้ยงช้างนะครับ ช้างหลายเชือกเลยเป็นร้อยเชือกนะครับ ช้างเยอะมากเลยครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ดูขบวนช้างนะครับ เดินขบวนอย่างสวยงามนะครับผม มีการแต่งชุดแต่งกายนะครับ มีชื่อนะครับ สวยงามมากนะครับ ช้างแต่ละเชือก นะครับ ดูว่าแต่ละเชือกครับสวยงามนะครับ เป็นงานใหญ่ประจำปีเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้รับความสนใจนะครับกับคนที่มาร่วมงานนะครับ กับคนที่รอชมนะครับ ความอลังการตระการตานะครับ ครับนี่ครับเป็นขบวนนะครับของผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้นั่งช้าง ในขบวนนะครับเพื่อ นำนะครับ นี่ฮะมีหลายท่านนะครับ ท่านนายกอบจนะครับ มีหลายท่านนะครับที่เป็นบุคคลสำคัญนะครับของจังหวัดนะครับก็จะมานั่งบนช้างนะครับ ผมเพื่อแห่รอบเมืองนะครับ ผม นี่ฮะบรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บางคนที่ไม่เคยนั่งช้างนะครับ มาที่นี่ก็มีช้างให้นั่งนะครับ ใครที่อยากนั่งชมเมืองนะครับ ก็มีแท็กซี่ช้างนะครับ หลังจากที่เสร็จงานนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งช้างนะครับชมวิวทัศนียภาพรอบเมืองในจังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะครับ เนี่ยช้างเยอะมากนะครับผม ช้างติดหลายกิโลครับ ช้างเกือบ200เชือกนะครับ ยาวเป็นกิโลนะขบวนช้างนะครับ นี่ฮะก็มาถึงที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีนะครับผม เนี่ยก็เราจะเห็นหลายคนครับรอการต้อนรับนะครับ รอการถ่ายรูปนะเพื่อที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศนะครับ ที่เรามีแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นช้างที่มีชื่อเสียงนะครับ มี FC มีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับผม วันนี้ก็เอามาโชว์ณงานที่นี่เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ คนสนใจเยอะนะครับ คนมารอถ่ายรูปกันเยอะมากเลยครับผม เพราะว่าได้รับความสนใจนะครับ ได้รับความสนใจทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เราจะมีทุกปีนะครับ ปกติถ้าไม่ติดโควิดนะครับ เราจะเห็นมีชาวต่างชาตินะมาชมจำนวนมากเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้ดูช้างยังใหญ่เลยครับผม เนี่ยครับกำลังถ่ายระหว่างที่กำลังรอขบวนเลยครับผม อลังการงานสร้างครับ สุดยอดจริงของจังหวัดสุรินทร์ครับผมหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ลงกินเนสบุ๊กแล้วนะครับผมว่ามีโต๊ะอาหารช้างที่ยาวถึง800 เมตรนะครับหนึ่งเดียวนะครับในโลกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย
สื่อมวลชน ตำรวจทหาร นักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มาเที่ยวชมงานต้อนรับ และเลี้ยงอาหารช้างประจำปี 2564 ทุกท่าน ผมขอต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง ในวันนี้ด้วยความยินดียิ่ง งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างสุรินทร์ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ 21 เป็นกิจกรรมที่ประชาชนจังหวัดสุรินทร์และนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาก กิจกรรมประกอบด้วยขบวนพาเหรดช้าง แสดงวิถีคนกับช้างแห่งเดียวในโลก การเลี้ยงอาหารช้างบนโต๊ะที่มีอาหารช้างจัดวางมีความยาวกว่า 800 เมตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปีพ.ศ. 2546 ได้รับการบันทึกสถิติโลกจากบริษัท Guinness Book World Record ว่ากิจกรรมต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง เป็นการเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารช้างที่ยิ่งใหญ่และยาวที่สุดในโลก ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่มาเที่ยวชมงานในวันนี้ จะได้รับความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ตื่นตาตื่นใจ และเกิดความประทับใจในบรรยากาศแห่งความผูกพันและความเอื้ออาทรระหว่างคนกับช้างที่ยิ่งใหญ่แห่งเดียวในโลก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวสุรินทร์จะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านอีกครั้งในโอกาสต่อไป ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างประจำปี 2564 ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ครับนี่ก็ถือเป็นสัญลักษณ์โดยใช้แสดงเสียงแสดงแก้วนะครับเพื่อเป็นสื่อถึงการเริ่มต้นการเลี้ยงอาหารช้างประจำปี 2564 ครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ได้ขยับโพเดียมนิดหนึ่งครับ
ไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะครับ
ตัวตุยพวกมันนาเป็นไรจ่าเด้อหมอมิวหมอเท่าหมอหลวงอยู่จ่าลมรอเด้อหมอแดง พวกมันนาเป็นไรก่อนชื่อจ่าแดงกูบ้าพืชลูกพืช ก่อนเจ้าโจกยาชื่อจ่าเด้อ งานเพลงงานในเฮ้ยอ่อนจ้าอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขใหญ่เลยยามกันพ้นทุกข์
มาดีๆก็ให้ช้างก่อน
ต้องทุบ
ก็แล้วแต่ตัวลูก บางตัวก็เหยียบเอา บางตัวก็ฟันเขายังแข็งแรง เขาก็เนี่ยไม่ได้ ตัวนู้นยักษ์โลกได้ เพราะมันกัด
จะตีไม่แตก
เยอะอยู่
มันไม่แตก
เจ้ากล้วยเขาได้นี่
มันไม่มีฟัน
กินไม่ได้ ปล่อยทิ้ง ตบ <laughs> ไม่เอา
ยังอยู่ในปากอยู่เลย
เคี้ยวไม่ได้
กินแตงโม ไหนหยิบแตงโมให้มันดิ
ขยับค่ะ ขยับ ขยับ นั่งตรงๆ เกือบ เกือบ
นั่งงวงได้ครับ นั่งงวงถ่ายรูปนะครับผม
รับ รับ ไม่ไหวแล้ว
ช้างร้องไห้แล้ว
กินยังไงเรา
โ
ล่ำสันนี่เป็นอ้อยนะคะเขียวท้องโตก็คือจะแตงโมนั่นเอง
เขียวท้องโต อ๋อนะฮะ
เขียวกรอบเย็นนะคะ
ครับ
คือแตงกวานั่นเองนะคะ
ก็แตงกวานั่นเองนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมเลี้ยงอาหารช้างบางท่านไม่เราก็จะมีโต๊ะอาหารช้างซึ่งมีความยาวถึง800
ค่ะ
เมตร
ใช่ค่ะทีนี้เราจัด
นะครับถึงสารกลางเก่า
ใช่ค่ะเราจัดเว้นระยะนะคะท่านสามารถที่จะร่วมเลี้ยงอาหารช้างในช่วงเวลานี้ได้เลยค่ะ
ครับก็หลายท่านก็คงจะ
Ladies and gentlemen, today we provide about 30 tons of fruit and vegetable, so you can now feed the elephant after the opening ceremony has finished.
今年我们准备了800米的食物的游行，现在请大家给大象好好好吃好吃的给他吃的食物。
さあ、薬だとか、そういった被害も毎年起きていますので、どうぞしていてください。それからゾウさんの餌ですね、パイナップル、
ครับ
キュウリ、
ครับ
それからサトウキビなどなどがあります。はい、どうぞあげてください。
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะครับแล้วก็ปีนี้ตามที่เราได้บรรยายผลตั้งแต่ตอนต้นเราว่าปีนี้เป็นปีพิเศษครับ
ค่ะ
สมัยครับเพราะว่าเราจะ
นะคะช้างสุรินทร์เป็นช้างที่แสนรู้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าชาวสุรินทร์ของเราเลี้ยงช้างเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ของเรามีหมู่บ้าน
เลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกการ
เลี้ยงช้าง
The Elephant World นะครับ
ถูกต้องค่ะ
มีช้างแสดงให้ท่านดูทุกวันวันละ2 รอบ
ค่ะ
นะฮะแต่ 20 ถึง 27 นี้ไม่มี
ไม่มีเนื่องจากว่าช้างมาที่นี่หมดเลย
นะ มาแสดงที่นี่หมดนะฮะ
ค่ะได้
เยอะ
ใช่
เยอะเลยนะครับ
นักเรียนนักศึกษานะคะหลากหลายเลยทีเดียวนะคะยิ่งใหญ่มากๆ
ครับ ครับผมเชิญ ครับผมเชิญวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ภายใต้การนำของท่านนายกพรชัยมุกเจริญพรพร้อมคณะผู้บริหารครับก็ได้เชิญสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ทุกเขตนะครับ
เต็มรูปแบบเลยนะคะพิธีนี้ถือว่าเป็นงานนะเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
เอาละ ครับโอ้มากันเยอะเลยนะครับเป็นที่เราได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ช้างอิ่มน้ำสำราญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ อาหารช้างประมาณ30 ตัน น้อยที่ไหน
น้อย
コンテストが行われるそうです。私どういったコンテストかよく分かっていませんが、そう。のでそちらではありませんか。
แต่ในขณะนี้เสื้อสีชมพูนะคะได้แสดงตนนะคะว่าพร้อมในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวเป็นชมรมดูแลนักท่องเที่ยวและได้โอกาสจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ค่ะในระหว่างนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขกับการเลี้ยงอาหารช้าง อาหารช้างที่จัดไว้บนโต๊ะนะคะท่านสามารถที่จะหยิบแล้วก็ป้อนช้างได้เลยนะคะไม่เสียสตังค์นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าพันตา เขียวท้องโต เจ้าเนื้อนวลข้อล่ำสันหรือว่าเขียวกรอบเย็นนะคะ ว่าสุรินทร์ของเรานั้นนะคะได้เลี้ยงช้างเหมือนสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะคะ ช้างบางเชือกถือว่าเป็นพระบุรุษของครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ